เจ้าของโครงการท่านผู้รับเหมา รวมถึงผู้ที่ต้องบริหารโครงการทุกท่านครับ ผมอาจารย์ยุทธนากอบกิ่ง อาจารย์ประจำภาควิชาการออกแบบ และบริหารงานก่อสร้าง คณะเทคโนโลยีและการจัดการอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วิทยาเขตปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาอธิบาย เหตุผลว่าทำไมท่านถึงควรจะต้องวางแผนและควบคุมโครงการด้วยวิธี CPM นะครับ จาก ประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับที่ได้ พบท่านเจ้าของโครงการ ท่านผู้รับเหมารวมถึงผู้บริหารโครงการในหลายๆบริษัทในหลายๆโครงการนะครับ พบว่า ในข้อกำหนดใน สัญญาจ้างนะครับ ได้ระบุ นะครับให้ ผู้รับจ้างนะครับ จะต้องวางแผนและควบคุมโครงการด้วยวิธี CPM นะครับ เมื่อเกิดความล่าช้าของโครงการนะครับ ผู้รับจ้างจะต้องแสดงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับโครงการว่าจะทำให้โครงการเกิดความล่าช้าอย่างไร นะครับ รวมถึง เมื่อผู้รับจ้างจะขอขยายระยะเวลานะครับในโครงการ ผู้รับจ้างจะต้องแสดงสายงานวิกฤต รวมถึงระยะเวลารอคอยหรือโฟดให้เจ้าของโครงการเห็นชอบก่อนนะครับ อันนี้เลยเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ผู้รับจ้างผู้รับเหมาเนี่ยจำเป็นจะต้องวางแผนโครงการด้วยวิธี CPM นะครับ อีกเหตุหนึ่งนะครับ หรืออีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นการควบคุมต้นทุนโครงการนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ท่านเจ้าของโครงการท่านผู้รับเหมาเองก็อยากจะนำแผนงานช่วยนะครับนำมาควบคุมต้นทุนโครงการด้วยเหมือนกัน นะครับ ที่เราเจอเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่ เรามักจะวางแผนด้วยวิธีแกนฉากกัน นะครับ เพราะว่าเป็นวิธีที่ทำง่ายนะครับ หรือเข้าใจได้ง่าย นะครับ แต่วิธีดังกล่าวเนี่ยก็ยังไม่เรียกว่าเป็นวิธีการวางแผนด้วย CPM เนื่องจากกิจกรรมที่อยู่ใน แผนงานดังกล่าวเนี่ยไม่มีความเชื่อมโยงกันเลย ดังนั้นเมื่อโครงการเกิดความล่าช้านะเป็นไงครับ เราไม่สามารถจะวิเคราะห์ได้ว่าโครงการจะมีความล่าช้าเป็นอย่างไร อีกทั้งยังเมื่อ หากจะนำแผนงานดังกล่าวนะมาช่วยควบคุมต้นทุน ก็ทำด้วยความยากนะครับ เพราะว่าแผนงานดังกล่าวไม่สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนนะครับในรูปแบบต่างๆ เพื่อจะใส่ วัสดุรายการวัสดุรายการแรงงานลงไปในแผนงานดังกล่าวได้ ดังนั้นเป็นไงครับ ฉะนั้นท่านผู้รับเหมาท่านเจ้าของโครงการก็อยากจะมีเครื่องมือช่วยวางแผนโครงการ วันนี้ผมเลยอยากจะมาเสนอเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยท่านได้ก็คือ โปรแกรมนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับโครงการก่อสร้างก็มีความซับซ้อนนะครับมีมูลค่ามากขึ้นนะครับอาจจะเป็น ล้านเป็น10ล้านเป็นร้อยล้านหรือแม้กระทั่งเป็นพันล้านดังนั้นถ้ายังใช้แผนงานแกนชาร์ตแบบเดิมเอามาวางแผนเนี่ยผมว่าก็คงไม่เหมาะสมกับขนาดของโครงการนะครับดังนั้นท่านผู้รับเหมา นะครับหรือผู้ที่วางแผนโครงการเนี่ย ก็อยากจะมีเครื่องมือช่วยในการวางแผนและควบคุมต้นทุนโครงการไปพร้อมกันนะครับเครื่องมือหนึ่งที่ผมจะแนะนำคือ โปรแกรม Microsoft Project นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่หลายท่านก็อาจจะเคยใช้อยู่นะครับแต่พบปัญหาว่าท่านอาจจะยังใช้งานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพนักหรือใช้งาน โดยขาดความเข้าใจว่า จะทำการ ใช้งานยังไงให้ ตรงกับสิ่งที่ตัวเองต้องการเอาไปใช้นั่นเองดังนั้น จากประสบการณ์ที่ผมได้เคยไปบรรยายในที่ต่างๆจากประสบการณ์ที่ผมได้เคยสอนนักศึกษานะครับใน วิชาคอมพิวเตอร์ช่วยวางแผนโครงการนะครับซึ่งสอนในภาควิชาเนี่ยก็อยากจะมาถ่ายทอดว่าโปรแกรมดังกล่าวเนี่ยจะมาช่วยท่านได้ยังไงนะครับดังนั้นลองติดตามดูผมในคลิปถัดไปว่าโปรแกรม Microsoft Project นะครับซึ่ง ที่ท่านเคยใช้หรือคุ้นเคยนะครับจะมาช่วยท่าน วางแผนควบคุมต้นทุนโครงการอย่างไรนะครับลองติดตามดูในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ